โอ้บุกเป็นชุดครับเริ่มบุกเป็นชุดครับจังหวะนี้ครับสับเอาสับอีกทีครับเอาสุด สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในไฟนี้ครับจะพาไปชมผลงานของอดีตซุปตาช่อง 7 สีครับฟ้าพยัพควายทองยิมที่ไฟนี้ครับบุกไปเจอกับเขมรสายโหดอย่างชัยศาลา ติดตามรับชมกันครับเขมรตัวเนี้ยเขาบอกว่าดุมากมวยไทยจะสามารถเอาตัวรอดกลับมาได้หรือไม่ต้องติดตามครับ และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนปี 2016 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเราครับฟ้าพยัพควายทองยิมเจอกับชัยศาลาจากกัมพูชา วันนี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้ปีลึกเลยนะครับต้องขออภัยแฟนๆมวยด้วย แหมถ้ามีเทปใหม่นี่จัดให้อยู่แล้วไอ้นี่มันรู้กันนะครับ ของมันรู้กัน มุมน้ำเงินนักชกไทยนะอันนี้นี่เปรียบเทียบข้อมูลส่วนตัวดูโอ้โหสถิติครับสถิติ โอ้โหชัยศาลากระดูกดีกว่าทางด้านของฟ้าพยัพนี่2ไฟนะ85กับ83นะกระดูกคีนะ น้ำเงินครับนักชกไทยครับฟ้าพยัพควายทองยิมครับ ไฟนั้น23ปีสูง165เซนติเมตร เจอกับชัยศาลา นักชกกัมพูชาเจ้าบ้านครับอายุอ่อนกว่านะ21ปีนะกำลังห้าวนะกำลังห้าว สูง166เซนติเมตรครับ ก็ได้เปรียบส่วนสูงตามข้อมูลนี่ประมาณ1เซนเท่านั้นนะโอ้ยจังหวะครับแม่กระโดดจะเล่นท่ายากจะเล่นท่ายากโอ้โห กระโดด sky kick ขึ้นมาแม่ไม่โดนครับมันยังไม่โดนครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับนี่คนดูนี่รอเชียร์เพราะนี่มันซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์เหม็น ชัยศาลา ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านชัยศาลาครับเริ่มบทขยี้เริ่มบทขยี้เสียมต้องไม่รอดพยายามจะโอ้โหนี่ครับเมื่อสักครู่ครับโดนเตะขาคืนมาครับโอ้บุกเป็นชุดครับเริ่มบุกเป็นชุดครับจังหวะนี้ครับสับเอาสับอีกทีครับเอาสุดเรียบโอ้โหเอาว่าไงครับกรรมการเตรียมนับครับ โอ้โหนับเลยครับ โอ้ทางด้านของนักชกไทยครับฟ้าพยัพครับพยายามจะแจ้งกับกรรมการว่าโดน ศอกท้ายทอยนะครับว่าในกติกาของมวยเขมรครับโจมตีท้ายทอยไม่ได้นะ เป็นมวยไทยนี่โจมตีได้นะเป็นหน้าที่ของคนโดนนะต้องระวังเองนะ นี่ครับกรรมการก็บอกว่าโดนท้ายทอยครับอาวุธผิดกติกาแต่กูนับไปแล้วครับช่วยไม่ได้ครับ นี่ครับ เตือนไปทีครับว่าโดนท้ายทอยนะบองนะอ่ะลุยกันต่อครับ โอ้โห ขยับเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยแม่โดนท้ายทอยไปนี่มันแม่ พยายามจะขวางพยายามจะดันหน้าครับชัยศาลา วัดพละกำลังกันอยู่ครับตอกด้วยศอกครับโอ้นี่มาทรงศอกนี่ศอกโอ้ดูแกตอกนี่กะให้ลูกเมียของนักมวยไทยจำไม่ได้นะเอาให้หน้าแหกวันเถอะ แย่มาครับพยายามจะยิงหมัดสวนครับทางด้านของฟ้าพยับต้องถอยครับแม่เขาบุกจี้มาเหลือเกินครับโอ้นี่จับรัดล็อกวงใน ค่อยๆเน็บไปกรรมการเห็นติดเชือก แยกครับลุยกันใหม่ครับ เดินมาครับทางด้านอุ้ยเวียงดอกมันนี้ครับแต่มันไม่โดนครับ ตอกด้วยศอกครับนะนี่วงในปุ๊บนี่ทางด้านของมวยกัมพูชาครับตอกด้วยศอกตลอดครับนี่งัดตลอดครับงัดอีกแล้วครับแม่กะให้ฟ้าพยับนี่หน้าแหกเลยนะโอ้โหนี่ โอ้นี่โหดจริงๆนี่มันศอกหรือขวานเนี่ยแต่ยังไม่แตกนะยังไม่แตก ขยับเข้าหาครับพยายามจะสาดขวา เดินไปครับ แม่พยายามจะจี้พยายามจะบดจะเบียดครับเอาให้ทางด้านของนักชกไทยยุบให้ได้นะโอ้ต้องถอยครับนี่ถอยไปเส้นตรงไม่ได้นะต้องออกข้างต้องออกข้างหน่อย โยกไปหาจังหวะอยู่ครับโยกไปหมดยกครับต่อกันที่ ยกที่สองครับ นี่ครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยครับต้นยกเดินเข้าหาหน่อยครับ วางแข้งเกี่ยวแล้วยิงหมัดครับ ของวงในของจะเล่นท่ายากอ่ะกรรมการบอกอย่าพึ่งเล่นท่า เอาลุยกันใหม่ครับสาดด้วยขวาวิธีครับเตะซ้ายแล้วมันหลุดโดนลงโทษไปหนึ่งทีครับสำหรับฟ้าพยับครับยังเดินครับฟ้าพยับขยับหาจังหวะเข้าอยู่ครับยังไม่มีจังหวะเข้าครับไม่ยกเมื่อสักครู่นี่ให้ชัยสาราเดินครับยกนี้นี่ชิงเดินบ้างครับ นี่ครับโอ้ยเน้นไปที่การเจาะยางเจาะไปอีกแล้วครับแม่เจาะอีกแล้วครับเอาทำท่าไม่ดีทำท่าไม่ดียางจะรั่วเปล่า มวยไทยยางจะรั่วไหมไม่ยังไม่รั่วนะ ยังอยู่ได้นะ ยกบังครับ ไม่เน้นไปที่การเจาะยางครับเมื่อสักครู่เมื่อยกที่แล้วนี่โอ้ยโดนเจาะบ้างดิโอ้โหโดนเจาะบ้างมีสะดุ้งยังเดินครับชัยศาลายังเดินครับ ยังเดินตามล่าหาความจริงต่อไปครับแย่แย่แย่แล้วจิ้มลำตัว ดึงหลบได้ครับคืนด้วยหมัดครับไม่แลกหมัดกัน จังหวะนี้ครับขวางขวางแล้วแม่พยายามจะตอกศอกครับชัยศาลา ฟ้าพยับนี่ตั้งกำแพงหน้ากันไว้ครับ ยังเดินครับทางด้านของนักชกกัมพูชาไปต่อยางอีก สวนด้วยหมัดครับแม่มีสะดุ้งมีสะดุ้ง โอ้ยงัดด้วยอัปเปอร์คัตครับชัยศาลายิงหมัดขวาอีกครับ นักชกไทยต้องถอยครับตอนนี้ต้องถอยครับเพราะชัยศาลานี่เวลาแกมีเหลี่ยมมีจังหวะบุกนี่โอ้โหอันตรายเลยนะน่ากลัวนะโอ้นี่เดินดุมดุมเดินดุมดุมนี่กำแพงวัดพลังจากกำแพงวัดเดี๋ยวดูเสียมเดี๋ยวดูแต่ต่อยางครับถีบ ทางด้านนักชกไทยยังหาจังหวะสวนไม่ได้ครับพยายามจะแย่หมัดยับไปครับ ยังครับยังไม่มีจังหวะสวน ขืนด้วยแข้งซ้ายครับ ขยับล็อกลัดล็อกวงในตีครับเหน็บไปเรื่อยเหน็บไปครับยัดด้วยเข่าไปหนึ่งที หมุนตีแล้วหมุนนี่ครับยังไม่มีเหลี่ยมแทงครับยังไม่มีเหลี่ยมแทงอุ้ยนี่ครับสวนด้วยศอกแม่โดนไม่เต็มครับ ถอยครับต้องถอยแล้วรอสวนครับ พยายามจะขยับสวนด้วยหมัดซ้ายครับโอ้โดนล็อกล็อกแล้วหุนสับเลยครับสับปุ๊บแทงปั๊บอีกครับโอ้โหมาเป็นชุดครับไทยศาลา เรียกว่าแม่ อยู่นิ่งไม่ได้เลยครับอยู่นิ่งปุ๊บนี่เขมรนี่กะจัดให้เลยนะ จัดให้เลยนะ ล็อกมา จังหวะนี้ครับตอกแหมโหตอกบริเวณท่อนแขนนะครับโหตอกได้หมดครับตอกได้หมดจริงๆชัยศาลาสับด้วยศอกสับอีกทีครับแม่แต่มันโดนหนมน้านี่ครับโอ้โห สับหลุดอย่างนี้ อ่ะ ท้ายเกมของยกที่2ครับดูครับว่าเกมจะจบยังไงครับจิ้มลำตัวไปหนึ่งที ยังเดินครับชัยศาลายังเดิน ค่อยๆขยับมา จังหวะนี้ครับโดนซ้ายไปหนึ่งที ยังเบียดครับทางด้านชัยศาลายังเบียดครับโดนซ้ายทีครับแม่เตะแล้วขวางครับเตะแล้วคา แม่พยายามจะสวนด้วยหมัดครับหมดยกครับ ต่อกันที่ยกที่3ครับแม่คืนนี้ราตรีนี้อีกยาวไกลครับดูครับว่ามวยคู่นี้จะจบอย่างไรครับเตะต่อยางไปถีบโดนคืนด้วยแข้งไปหนึ่งดอก ขยับเข้าหาครับดึงหลบครับพยายามจะหาจังหวะสวนอยู่ครับทางด้านฟ้าพยับ ยังเดินเบียดโดนแข้งไปหนึ่งทีอ้าวม้วนม้วนอ้าวเฮ้ยไปไม่ลามาไม่ไหวคารวะห้องแตกแล้ว โอ้โห ลงดื้อๆเลยครับลงดื้อๆเลยครับ โอ้เมื่อสักครู่ครับเซียนเขมรต่อเก็บมานี่แทบช็อกเลยครับโอ้โดนช็อตนี้ไปโดนช็อตนี้ไปโดนอะไรบองโดนอะไร โอ้โห บองโดนอะไรเนี่ย โอ้โหงงแล้วเนี่ย มันจะต้องดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับแม่บองชัยศาลาโดนแล้วโอ้ยหนังควายเข้าท้องหนังควายเข้าท้อง ครับจังหวะนี้ครับ แย่หมัดไปครับ โดนแข้งซ้ายครับเตะบริเวณราวนมครับนี่บิดเลยบิดเลยโอ้มันเจ็ดมันเจ็ดหนังควายเข้าท้องมันเจ็ด โอ้โห ดูครับนี่ครับคารวะฮ่องเต้ครับ โอ้ยอมจำนนแต่โดยดีครับไปไม่ลามาไม่ไหวนะครับ โอ้สองยกยังพระเอกอยู่เลยนะครับโอ้โหตอนไล่ตอนเดินบทขยี้นี่มาเสียมกะไม่รอดครับ สุดท้ายครับ นี่ครับโดนซ้ายทีเดียวหวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบ โอ้นี่ครับโดนเสกหนังควายเข้าท้องมาเนี่ยมันเจ็ดมันเจ็ด โอ้โห จบครับงานนี้เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับนั่นคือฟ้าพยัพควายทองยิมครับ ก็เป็นฝ่ายเตะซ้ายครับเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาครับชัยศาลาไปในยกที่3เท่านั้นเองครับเรียกว่าแข้งเดียวเนี่ยหวานเจี๊ยบจริงๆครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ